หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง รบกวนอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ FIFA ONLINE 4 เกมฟุตบอลอันดับหนึ่งเล่นมันๆได้แล้ววันนี้ทั้งคอมและมือถือ โหลดแล้วไปลุยกันได้เลย Suzuki Swift Power You Up เร้าใจตั้งแต่แรกเห็น เติมเต็มทุกการเดินทางของคุณ สอบถามและทดลองขับได้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ Candid Cafe ใกล้สนามบินขอนแก่น แจ้งทางร้านว่ามาจากแมนยูสู้ตาย ลด 10%ทันที โทร 089-944-6836 สวัสดีครับ พบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง แมนยูไนเต็ดเล่นได้ดีที่สุดเกมหนึ่งนับตั้งแต่ปีใหม่เป็นต้นมา ช่วยกันเล่นรับส่งต่อบอลเนียนตา สู้เต็มที่กับเกมสุดท้ายในโรงละครแห่งความฝัน โดยมีพี่ใหญ่ดาบิดเดคาฮวนมาต้า เนมันยามาติช และคริสเตียโนโรนัลโดโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยม โชว์ให้รุ่นน้องในทีมเห็นว่าเล่นแบบมีคุณภาพต้องทำอย่างไร น่าเสียดายที่แฟนๆหลายคนเลือกไม่รอชมสดในเกมนี้ เพราะทีมแทบไม่ได้ลุ้นอะไรแล้ว ฟอร์มไม่ดีในแมตช์ก่อน แต่พลังวิเศษนั้นมีอยู่จริงครับ เกมสุดท้ายในโอลด์ทราฟอร์ดของมาติช มาต้า และคาวานี่ พวกเขาต้องการเก็บโมเมนต์นี้ไว้เป็นความทรงจำที่ยอดเยี่ยมตราบนานเท่านาน และผมดีใจมากๆที่ได้ดูเกมนี้เคียงข้างแฟนเพจแฟนช่องที่อยู่กันในไลฟ์เมื่อคืน ประตูแรกเกิดจากการวางบอลแนวลึกของดาโลให้กับอินลังกา ใช้สปีดเปิดเข้ากลางก่อนที่บูโน่ยิงขึ้นนำ ลูกที่ 2 พี่โดตัวตึงลงมาเชื่อมบอลต่ำ ก่อนน้องๆลำเลียงบอลแล้วแทงไปพื้นที่ว่าง เสียเซเว่นชิงเหลี่ยมที่ได้เปรียบเรียกจุดโทษได้ลุกขึ้นมาซัดเอง และลูกสุดท้ายก็หลังแชมป์โลกลาเฟลวารานทำประตูแรกในสีเสื้อปีศาจแดงได้เสียที จากบอลเปิดลูกเตะมุม ภาพรวมของเกมนั้นพี่นิ่งมาติชคุมกลางได้อยู่หมัด ประสบการณ์ที่เขาสั่งสมมาโชว์ให้เห็นถึงความเยือกเย็นการอ่านเกมที่ดี รู้ว่าต้องขยับไปอยู่ตรงไหนในเวลาที่เหมาะสม สอนน้องๆ คนอื่นๆให้เล่นได้อย่างอุ่นใจ เหมือนเป็นการบอกด้วยการกระทำว่าพี่จะคอย support พวกนายเองนะ มาติชยังมีช็อตวางบอลแนวลึกที่ยอดเยี่ยมหลายครั้ง เปลี่ยนบอลได้แม่นยำทำให้เกมนี้สมดุลการออกบอลดูแล้วเพลินตา ไหลลื่น ส่งความสุขไปให้แฟนๆทั่วโลก ช็อตการวางบอลยาวให้บูโน่หลุดเข้าไปซัดนั้นทำได้สุดยอดจริงๆครับ มาติชถูกเปลี่ยนตัวออกนาทีที่ 70 และได้รับเสียงปรบมือจากแฟนๆทั่วทั้งสนามฮวนมาต้าแสดงให้เห็นถึงคลาสที่หลายคนต้องเรียนรู้ เขามีส่วนทำให้ยูไนเต็ดจ่ายบอลเกิน 400 ครั้งใน 45 นาทีแรก เป็นครั้งแรกในซีซั่นนี้ เขาเรียกบอลตลอดหันไปที่ไหนก็เจอเขาอยู่ใกล้ๆ คอยมารับบอลและปล่อยบอลไปอย่างมีคุณภาพ พี่ฮวนอาจจะไม่ได้มีสปีดที่รวดเร็วนัก แต่เขารู้ว่าช็อตไหนจะต้องจ่ายบอลเร็ว ช็อตไหนควรเก็บบอลไว้กับตัวก่อน หรือจังหวะไหนควรดึงจังหวะ บางทีตอนไม่มีบอลก็วิ่งทำทาง หรือเป็นตัว standby รับบทเป็นพระรองให้เพื่อนๆและรุ่นน้อง ฟุตบอลบางทีก็ไม่จำเป็นต้องหวือหวา เร็วปรูดปราดเสมอไปครับ แค่แน่นอนแม่นยำและสม่ำเสมอบางทีก็ทำให้เกมดีได้เหมือนกัน เป็นเรื่องที่น่าคิดถ้าทีมโค้ชเลือกใช้มาต้าในหลายเกมก่อนหน้านี้ ทีมอาจจะได้ลุ้นบนตารางพรีเมียร์ลีกมากกว่าที่เป็นอยู่ และอีกคนที่สุดยอดไม่แพ้กันคือพี่โดตัวตึงของพวกเราครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่านี่คือนักเตะที่อายุ 37 ปี เล่นครบ 90 นาทีเต็ม วิ่งไม่มีหยุดแทบทั้งเกม ขยับไปซ้ายบ้าง ขวาบ้าง เชื่อมบอลตรงกลางไปหน้า ยิงประตูเรียกจุดโทษ ช่วยเกมรับ วิ่งมาช่วยน้องๆในยามคับขัน พี่โดชนะการดวล1-1 ไป 5 ครั้ง ยิงประตูใส่คู่แข่งไปแล้ว 123 ทีมใน 45 ประเทศ และยิงมากที่สุดเป็นอันดับ 2 ในพรีเมียร์ลีกในปีคศ 2022 ที่ 10 ประตู เป็นรองแค่ซอนเฮงมินที่ยิงไป 11 ประตูในศักราชใหม่ บ่งบอกว่าเขายังสำคัญกับทีมเสมอ หลังเกมมีสื่อรายงานว่าโรนัลโด้พูดกับกล้องถ่ายทอดสดว่างานของผมยังไม่เสร็จ เป็นการบอกใบ้ว่าเขาจะอยู่กับทีมต่อไปอีกอย่างน้อย 1 ฤดูกาล เรื่องน่ายินดีอื่นๆครับ เอดิสัน คาวานี่ได้ลงสนามต่อหน้าแฟนๆอีกครั้ง เป็นการทิ้งทวน เฟร็ดก็เช่นเดียวกัน ฟิตกลับมาผนึกกำลังกับพี่ๆเพื่อนๆได้ บรูโน่กลับมายิงได้แล้วและเล่นง่ายขึ้นเมื่อมีฮวนมาต้าอยู่ใกล้ๆ อีลังกาจี๊ดจ๊าดดีทำได้1แอสซิสต์ ราเฟลวารานทำประตูได้เหมือนกัน พาทีมเก็บคลีนชีทเคียงข้างวิกตอร์ลินเดเลิฟ แต่ที่ต้องวิจารณ์ตรงไปตรงมาคือเดียโก้ดาโลยังมีจุดให้ตำหนิอยู่บ้างครับ กับการออกบอลประมาทจ่ายคืนหลังไม่ละเอียด รวมถึงการจ่ายขวางสนาม และการครอสบอลที่ยังน่าผิดหวังเหมือนเดิม แต่การตะลุยทำเกมลุกบุกขึ้นไปทำได้สนุก ซึ่งเป็นจุดเด่นของเขาอยู่แล้ว หลังจบเกมนั้นเป็นบรรยากาศที่ใจหายมากๆ เมื่อนักเตะตัวเก่าหลายคนจะอำลาทีมไป พวกเขาเดินรอบสนามปรบมือให้แฟนๆที่เข้ามาชมเกมให้กำลังใจนักเตะทุกคน สั่งลาฤดูกาลนี้ในบ้านอย่างสวยงาม ผลงานยอดเยี่ยมและความทรงจำนี้จะอยู่กับพวกเราตลอดไป แด่พี่หวน พี่นิ่ง และผองเพื่อน ผู้ย้ำเตือนหัวใจในสโมสร ให้น้องๆอบอุ่นและเฝ้ามอง ทุกคนต้องเรียนรู้พัฒนา ทีมทีมนี้จะดีขึ้นเป็นดังหวัง สร้างพลังแรงกระตุ้นอย่างโหยหา จงแข็งแกร่งเติบโตทันเวลา เพื่อเดินหน้าพาทีมรักสู่จุดเดิม ถ้าคุณเป็นคนที่หลงไหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ